หลักสูตรสาขาเคมี คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยา เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยมุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ด้านทฤษฎี รู้ปฏิบัติอย่างสร้างสรรค์ และมีจรรยาบรรณ ปัจจุบันมีหลักสูตรที่เปิดสอนทั้งหมด สาม หลักสูตรได้แก่ หนึ่ง หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาเคมี ใช้ระยะเวลาในการศึกษาเทอมปกติทั้งหมด สี่ ปี สอง หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาเคมี และหลักสูตรการศึกษาบัณฑิต สาขาวิชาการศึกษา นิสิตจะใช้ระยะเวลาในการศึกษาทั้งเทอมปกติและภาคฤดูร้อนทั้งหมด สี่ ปี และ สาม หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเคมี และหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ใช้ระยะเวลาในการศึกษาทั้งหมด ห้า ปี สำหรับรายวิชาที่เปิดสอนแบ่งออกตามความเชี่ยวชาญ และงานวิจัยของคณาจารย์ผู้สอน ซึ่งประกอบไปด้วย สี่ แขนงดังนี้ หนึ่ง แขนงเคมีอินทรีย์ จะศึกษาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางธรรมชาติ และการสังเคราะห์สารอินทรีย์ ตัวอย่างของงานวิจัยในด้านนี้ได้แก่ การค้นหาสารจากพืชสมุนไพร เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ทางด้านการแพทย์ ทางด้านเภสัชเครื่องสำอาง และทางการเกษตร รวมไปถึงการนำข้อมูลที่ได้ไปทำการสังเคราะห์ เพื่อพัฒนาสารให้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้น สอง แขนงเคมีเชิงฟิสิกส์ ศึกษาเกี่ยวกับโพลิเมอร์ วัสดุนาโน และเคมีเชิงคำนวณ ตัวอย่างของงานวิจัยได้แก่ การสังเคราะห์พลาสติกที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ รวมไปถึงการใช้ข้อมูลเคมีเชิงคำนวณ ในการพัฒนาวัสดุให้มีศักยภาพสูง สาม แขนงเคมีอนินทรีย์ จะศึกษาเกี่ยวกับวัสดุทางด้านเคมีอนินทรีย์ รวมไปถึงวิเคราะห์โครงสร้างสารด้วยเทคนิคผลึกศาสตร์ ตัวอย่างของงานวิจัยในด้านนี้ได้แก่ การสังเคราะห์วัสดุโลหะอินทรีย์ เพื่อพัฒนาเป็นตัวตรวจวัด และการพัฒนาวัสดุทดแทนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และ สี่ แขนงเคมีวิเคราะห์ จะศึกษาเกี่ยวกับการเตรียมตัวอย่าง การวิเคราะห์สารปริมาณน้อย การวิเคราะห์หาองค์ประกอบและปริมาณของสารในสิ่งแวดล้อม การพัฒนาวิธีการวิเคราะห์ในรูปแบบต่างๆ เช่น เอ เอ เอส เอช พี แอล ซี จี ซี ยู วี Visible Spectroscopy Flow Injection และ Electrochemistry เป็นต้น ตัวอย่างของงานวิจัยในด้านนี้ได้แก่ การหาปริมาณวิตามิน แร่ธาตุที่จำเป็น สารให้ความหอม และโลหะหนักในตัวอย่างนาข้าวเกษตรอินทรีย์และพืชสมุนไพร สำหรับแนวทางการทำงานของบัณฑิตสาขาวิชาเคมี สามารถทำงานได้หลายภาคส่วน เช่น นักเคมีหรือนักวิจัยในสถานประกอบการ ทั้งทางภาคอุตสาหกรรม อาหาร ยา เครื่องสำอาง ปิโตรเคมี พลังงาน องค์การเภสัชกรรม รวมไปถึงสถาบันวิจัยชั้นนำของประเทศ สำหรับหน่วยงานทางราชการ บัณฑิตเคมีสามารถทำงานในตำแหน่งนักเคมีในหน่วยงานทั้งกรมวิทยาศาสตร์ทหารบก กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ สำนักงานพิสูจน์หลักฐาน และรับราชการครู สำหรับบัณฑิตเคมีที่จบการศึกษาในระดับมหาบัณฑิตหรือสูงกว่า สามารถเข้าทำงานในสถาบันอุดมศึกษา เช่น อาจารย์มหาวิทยาลัย นักวิจัย และเจ้าหน้าที่ในห้องปฏิบัติการ นอกจากนี้อาจทำงานในสายอาชีพอื่นๆ เช่น ตัวแทนจำหน่ายยา สารเคมี และอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ รวมไปถึงติวเตอร์ และอาชีพอิสระ
ทำงานอยู่ บริษัทดีท็อกประเทศไทยจำกัดครับ อยู่จังหวัดเชียงใหม่ ตำแหน่งก็คือเป็นพนักงานเอกสาร อย.ครับ ครับ
งานนะครับ ที เอ็น เอส ครับผม ตำแหน่งงานนะครับเป็นซัพพลายเออร์ครับผม
ทำงานที่บริษัทสหแพทย์เภสัชครับ ตำแหน่งนักเคมีครับ
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่กรมวิทยาศาสตร์ทหารบกค่ะ ตำแหน่งนะคะเป็นช่างผลิตอุปกรณ์สายวิทยาศาสตร์ค่ะ
ทำงานที่โฟกัสแลบค่ะ บางพลีค่ะ ตำแหน่ง Lab Technologist ค่ะ
ค่ะ ทำงานที่บริษัทสิริบัญชาค่ะ ตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์ค่ะ
ทำงานที่บริษัท เอส วี อี จำกัด ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ห้องแลบค่ะ
ทำงานที่บริษัท ยู เอ อี ค่ะ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ทดสอบค่ะ
ทำงานที่บริษัท เอ็น วาย Research ค่ะ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ทดสอบค่ะ
ค่ะ ทำงานที่ วี ฮา Lab ค่ะ ตำแหน่งเป็นนักเคมีค่ะ